เอโยสวัสดีครับ ก็ วันนี้ลงลงสองคลิปนะฮะ คลิป คลิปแรกของวันก็ คลิปก่อนหน้าก็จะเป็นคลิปไอ้หนึ่งวันจบหอนะฮะ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง ขั้นตอนวิธีการทำของผมนะครับ ว่าผมทำยังไง นะฮะ วิธีฟาร์มไวๆทำยังไงพี่ พี่ขึ้นหกดาวยังไงครับ ไวๆครับ ผมจะบอกอย่างนี้ฮะ ช่วงแรกๆอ่ะเพชรมันเยอะมากนะฮะ มันได้เพชรเยอะแบบ ลดแลกแจกแถมนะครับ ยิ่งตอนเนี้ยมัน อ่าเพชรมันแจกเยอะ ของวันแจกเยอะ นู่นนี่นั่นแจกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ไปเลยนะครับ ผมฟาร์มตรงนี้ครับ ผมฟาร์มไฟมอนเฮลนะฮะ ชั้นนี้นะ กับตรงนี้ครับ ที่ผมใช้ ที่ผมฟาร์มนะครับ ถามว่าพี่แล้วฟาร์มยังไงไว พี่เล่นยังไงวันหนึ่งจบ อย่างนี้ครับ เวลาผมหา rune อะสมมตินะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ผมหา rune นะ ผมหา rune จากชั้น บี ห้า ครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะอะสมมตินะผมหา rune อันนี้ผมหา rune นะ อ่าไฟลี่คิงไฟ ปึ๊บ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 อันนี้มี rune เมื่อวันเนี้ย อ่าอันนี้ผมถอด rune อยู่ อ่า ก็เอาไปแล้วกันนะ ใส่มันครบๆ อ๋อ นี่ไง อันนี้มี rune นะฮะ ตัวนี้ อ่ะ ผมก็ปล่อยตีไปนะ เอาไม่ใช่ดิ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ กดผิด อย่างนี้ฮะเพื่อนๆ บางคนอาจจะไม่รู้ คือ คือถ้ากดอันเนี้ย เราไปกด ฟาร์ม เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปกดฟาร์ม ด่าน dungeon ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ได้ครับ นี่ฮะ เวลาผมหา rune นะ หนึ่งวันที่ผมเล่นเนี่ย ที่จบหอได้เนี่ย ผมทำอย่างนี้ครับ ผมก็ฟาร์มปกติแหละ ฟาร์มไฟมอนเฮลสลับกับไอหลุมมิติไปเกี้ยนะฮะ อ่า เวลาหา rune นี่ หา rune stun ไปใส่ให้กับผัวน้ำ เสร็จปุ๊บใช่ไหม อ่า ก็มาตรงนี้นะครับ อ่า เข้าหลุมมิติเลยนะฮะ ผมจะบอกว่าเพื่อนๆ ลงอันนี้มาใช้ทั้งหมด สามสิบ energy ใช่ไหมครับเพื่อนๆ แต่ว่า ข้อดีของมันก็คือว่ามันลงแค่สองรอบเนี่ย เวล เวลของเพื่อนๆอ่ะจะเต็ม ยี่สิบห้า เลย อ่ะเดี๋ยวผมลงให้ดู อันนี้นะ ลงอันนี้สองรอบก็ตีไปครับ ลงไปทั้งหมด หกสิบ energy นะครับ สามารถทำสามดาวเป็น level max เนี่ยได้ทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ สี่ ลงสองรอบก็ นะครับ ได้ทั้งหมด สี่ ตัวนะฮะ ผมฟาร์มอันนี้นะฮะ เนี่ยผมก็ทำอย่างเงี้ย <laughs> คือปกติฟาร์มเวลใช่ไหมครับ คุณก็ต้องฟาร์มเวล นะ แล้วก็ถ้าคุณจะหา rune คุณต้องไปหา rune ไง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำวิธีเนี้ย มันจะสามารถหา rune ได้พร้อมๆกับ ฟาร์มเวลได้ด้วยนะครับ ฟาร์มเวลก็คือเอาตัวพวกเด็กน้อยกับโปโลขึ้นมา สามดาว สี่ดาว ขึ้นมาทำเป็น ห้า ดาว เพื่อที่จะ เอาตัวที่เราจะใช้ต้องการจะปั้นเนี่ย ขึ้นมาเป็นระดับดาวสูงสูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาสามดาวขึ้นสี่ดาว สี่ดาวขึ้นห้าดาวนะฮะ เอาห้าดาวที่เรามีอยู่ขึ้นหกดาว นี่ครับวิธีเนี้ยทำหกดาวไวมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเพชรอะซึ่งแรกๆผมเคยนับนะเพชรประมาณเกือบ สามพัน อะเพื่อนๆระหว่างทางที่ที่เล่นเนี่ยเกือบ สามพัน อะ สองพัน กว่านะรวมกับเพชรจากหอคอยด้วยอะไรด้วยทั้งหมดอะตอนนี้เยอะมากนะครับ สองพัน กว่านะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้ทำ quest ไอ้จบ จบอะไรนะจบ dungeon โถงธาตุอะชั้นสิบทุกดันอะนะฮะถ้าจบอันนั้นเนี่ยจะได้อีกดันละหนึ่งร้อยห้าสิบอะทั้งหมดมีเท่าไหร่มีห้ามีห้าก็เอาไปคูณอะห้าคูณร้อยห้าสิบก็ได้เท่าไหร่อะเจ็ดร้อยห้าสิบอะนะครับอันนั้นผมยังไม่ทำเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆขึ้นมาเวลยี่สิบแล้วถ้าเพื่อนๆลงอย่างนี้อีกตาหนึ่งอ่ะมันจะเต็มยี่สิบห้าพอดีเป๊ะเลยนะฮะเป็นวิธีการฟาร์มที่ไวโคตรๆนะครับคืออะไรอ๋อพลังงานไม่เพียงพอนะฮะอ่ะรูนไหมแล้วก็ฟาร์มไปนะครับชิวๆมากเลยเพื่อนๆวิธีนี้เป็นวิธีการทำที่เร็วที่สุดเลยนะครับแล้วอีกวิธีหนึ่งถ้าเพื่อนๆอยากเล่นตามผมนะแบบเอาไวๆจ๋าๆเลยอ่ะผมแนะนำให้เพื่อนๆทำ quest ที่มันจะแจก monster หกดาวให้เราอ่ะไอ้ monster ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวแองเจมอนเนี่ยนะครับมันจะมันมันผมเคยทำคลิปบอกไว้อยู่ผมไม่บอกซ้ำดีกว่าผมทำคลิปบอกไว้อยู่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมขึ้นหกดาวยังไงไวๆบ้างผมจะบอกไอ้คลิปนั้นอ่ะผมทำบอกไว้อยู่เพราะว่ามีคนถามเคยมีคนถามแล้วนะฮะจะเป็น quest ที่แจกเนี่ยครับแจกแองเจมอนห้าดาวเนี่ยนะฮะก็เนี่ยครับผมทำผมทำถึง quest อันนี้นะครับเนี่ย quest อันแรกอะครับมันจะมีสี่ สี่อันใช่ไหมผมทำแค่เลเวลหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่ทำแล้วนะครับแล้วก็ที่ผมทำไปแล้วก็จะมีพวกเนี่ยครับไอไฟมอนนะครับคือถ้าเพื่อนๆทำเป็น step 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 ไปอ่ะมันจะไวนะครับแล้วมันก็จะเหมือนเหมือนได้ของที่เรามาเพื่อที่จะทำเหมือนได้อันนี้มาได้ของชิ้นนี้มาเพื่อที่จะไปผ่านตรงนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับเพื่อนๆถ้าเราทำเป็น step step ไปอ่ะมันก็จะไปไวนะครับก็ในแนวก็เห็นพูดกันเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนก็จะมาอยู่ฝั่งผมบางคนจะบอกว่าเออทำไปทำอะไรประโยชน์คือผมจะบอกอย่างงี้ฮะมันมันที่ผมทำมาให้ดูเนี่ยเพราะว่า buff สิบห้าวันแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันดีมากๆเลยเพื่อนๆจบสิบห้าวันแรกไปแล้วอะมันลำบากมากครับใช้ชีวิตลำลำบากมากในเกมอ่ะถ้าคนที่รีบ่อยหรือว่าเล่นบ่อยจะรู้ว่าสิบห้าวันแรกเนี่ยแม่งมันมีทั้ง buff ทั้งอะไรสุดสุดยอดมหาศาลเลยอ่ะไอดีเก่าผมอ่ะที่ผมขายไปมหามอยอ่ะผมเล่นสามเดือนเองนะผมจบทุกคอนเทนต์เลยเพราะว่าสิบห้าวันแรกอ่ะผมไอดีผมไปไวมากเลยไงสิบห้าวันแรกผมไปแบบจบหอ hard แล้วก็ ทำทำอินุได้ตัวหนึ่งแล้วอะตัวกว่าแล้วอะเพราะว่าช่วงนั้นมันบวก rune ก็บวก rune ถูกลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมเพื่อนๆ เงินสองล้านอะบวก rune ได้แบบสี่ห้าเม็ดอะบางทีนะบางที ถ้าบางทีจังหวะซวยแม่งก็ อย่างมากก็ต้องมีสองเม็ดสามเม็ดอะแต่ถ้าเกิด buff คุณหมดอะบางทีสองล้านอะบวก บวกยังไม่ได้สักเม็ดเลยบางทีนะ บวกจากหนึ่งมาได้แค่สิบสี่อย่างเงี้ยมันเคยมีนะคือมันบวก rune ยากนะฮะ rune แม่งบวกเป็น ขั้นสิบสี่ไปสิบห้าอย่างเงี้ยหมื่นหกอย่างเงี้ยหมื่นหกหมื่นกว่าอย่างเงี้ย นะฮะแต่ว่าช่วงในกิจกรรมแม่งแค่ เจ็ดแปดพันนะครับมันถูกลงเยอะนะครับในจะ artifact อีกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ อ่า speed farm ช่วงแรกๆก็ทำไปเลยครับมันจะดีต่อ อ่า ไอ ดี ของเรานะฮะ มีแต่ข้อดีครับไม่มีข้อเสียนะฮะ ก็ เขามาบ่นมาว่าผมไปขิงก็มันเป็นเรื่องปกติครับก็ถือซะว่าเป็นสีสันของเกมนะผมไม่โกรธหรอกนะฮะ <laughs> แล้วก็ไม่อ่านด้วยนะ <laughs> ก็ถือซะว่าสนุกสนานกันไปนะครับใครจะว่าอะไรผมไม่โกรธหรอกนะครับแต่ใครที่ชื่นชอบผมก็ ขอบคุณนะครับที่ที่ติดตามนะครับก็อยากเห็นอะไรแปลกๆก็ลองเม้นดูนะครับถ้าผมทำได้ผมก็ทำนะ นะฮะไอ้นี่ไม่ไม่ใช่อะไรครับเคยมีคนบอกว่าพี่อยากเห็นวันหนึ่งอะทำให้ผมดูหน่อยนะครับแค่นั้นเลยนะครับที่มานั่งทำนะแต่ถ้าจะมาบอกว่าพี่หกชั่วโมงอะจับเวลาดูให้ผมหน่อยอันนั้นผมคงทำไม่ไหวนะอันนั้นมันก็โหดไปนะฮะ ก็ เพชรหมดแล้วอะนะฮะเมื่อกี้หัวร้อนนะครับเปิดหมดแล้วอะ ผมว่าจะเอาไว้ไปฟาร์ม ลงหอ hard ต่ออะ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ ก็เออตอบคำถามก่อน เล่นทั้งวันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมเปิดได้ร่มไฟ ช่วงบ่ายๆอะครับเออไม่ใช่ช่วงบ่ายผมเปิดได้ร่มไฟช่วงประมาณสัก แปดเก้าโมงอะ ผมเปิดได้เสร็จผมก็นอนนะฮะนอนตื่นมาเย็นๆนะครับพอเย็นมาผมก็เริ่มเล่นช่วงเย็นนะฮะ อย่างที่บอกครับ ผมเล่นแบบที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้ ได้ทั้ง rune ทั้งเวลนะฮะ ไอ ดี ผมเลยไปไวนะครับอ้าวเพื่อนๆมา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  มาร่วมยินดีกับผมหน่อยแล้ว ขายนะครับ rune อย่างนี้อย่าหาทำนะฮะขายนะครับ <laughs> ใครที่เล่นใหม่อย่าอย่าหาทำนะครับ rune แบบนี้ขายนะอย่าไปเก็บไว้นะครับ มาสกอร์ส้มหนึ่งใบนะครับคนเราไม่ต้องมีความหวังนะครับเพื่อนๆ ผมมามองหาก่อนนะครับว่าผมเปิดอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้ เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะ <laughs> มีอะไรที่เปิดได้บ้างจ้าโอ้ย โอ้ยอะไรเปิดไปได้เลยนะเพื่อนๆ เปิดไปหมดแล้วนะครับ เออเออใส่โค้ดใส่โค้ดนะเพื่อนๆใส่โค้ดคู่มือเกมนะฮะอ่า promotion code ใส่ที่นี่นะครับ Summoner War อ่าสองศูนย์ สองหนึ่งเมป่ะครับใช่ไหมเมห้าแปด โปรโมชั่นของคุณถูกใช้แล้ว โอเค มาไป นี่นะครับ หิมโนนะฮะ ความหวังของเรานะครับ เพื่อนๆเอาอะไรดีอะระหว่างออราเคิลลมกับกับโพไซดอนน้ำอะ เอาออลมเนาะเพราะว่าออลมมี lead speed ใช่ปะ ใช่ไหมคิดว่าผมใช่ปะเออเอางั้นงั้นโอเคเอาออลมนะเอาลมเอาลม เฮ้ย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 โอ้โหทำไมออลมมันถือดาบวะอ๋อไม่ใช่แม่งเอ้ยเอเซนไฟนะฮะ โอเคครับแค่ผ่าก็ดีใจแล้วนะ เขาเรียกว่า สิ้นแสงแห่งความหวังเอ๊ะเพชรมันร้อยเก้าสิบสี่นี่มันยังไงวะเนี่ย ได้สองสามรอบนะ อ่ะอันนี้ละกันอ่ะเปิดหมุนปีกสักรอบนึง พึบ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  พึบ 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 เย็ดเข้หมุนปีกได้ปีกแม่ง อ่า <laughs> อ่าอีกสักรอบนึง เฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอะไรวะนักล่าฆ่าหัวอะไรวะ <laughs> จะเอากันแบบนี้ใช่ไหม <laughs> โอ้โห เฉพาะกิจนะเอาไป ถ้าจะทำกันขนาดนี้ก็เอาไปนะ เอาไป เออเปิดไส้ให้หมดนะมีที่ไหนอีกไหมเนี่ยอืมซัมมอน นายนี่ นายนี่แบบว่า ใจร้ายอะไรมากเลยนะซัมมอนนะพูดผิดพูดถูกเลยเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ความสนุกสนานก็ยังคงมีนะฮะความเกลือก็ยังคงเดิมนะครับโอเคบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะครับที่ถามว่าผมเอาทริคดีๆมามาบอกอีกแล้วนะ อ่าคนที่รู้แล้วเนี่ยผมก็ ผมอาจจะรู้ที่หลังเขานะครับผมมั่นใจว่าน่าจะมีคนที่ทำแบบนี้ก่อนผมนานมากมายมหาศาลแหละแต่ผมเอามาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าว่าเล่นไวๆเนี่ยมันทำกันแบบไหนผมก็เลยเอามาบอกเพราะฉะนั้นก็ อย่าถือสาอย่าว่ากันนะครับอะไรที่ผมพิมพ์ไม่ดีในแนวก็ขออภัยไปด้วยนะครับก็มันเป็นเกมนะครับพิมพ์สนุกสนานด่ากันขำๆนะครับอย่าคิดมากนะโอเคอย่าโกรธอย่าเกลียดกันก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย